เก้า ปัทมสมณพราหมณสูตร ว่าด้วยสมณพราหมณ์สูตรที่หนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์หกประการนี้ อินทรีย์หกประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง จักขุนทรีย์ สอง โสตินทรีย์ สาม คานินทรีย์ สี่ ชิวหินทรีย์ ห้า กายินทรีย์ หก มนินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่รู้ชัดความเกิด ความดับคุณโทษ และเครื่องสลัดออกจากอินทรีย์หกประการนี้ ตามความเป็นจริง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น เราไม่จัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ หรือไม่จัดว่าเป็นสมณะพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ไม่ทำให้แจ้งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง รู้ชัดความเกิด ความดับ คุณโทษ และเครื่องสลัดออกจากอินทรีย์หกประการนี้ ตามความเป็นจริง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น เราจัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ และจัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ทำให้แจ้งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ และประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ปัทมสมณพราหมณสูตรที่เก้าจบ